เสือหลุดใกล้ปารีส เจ้าหน้าที่ยังไม่พบตัว เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสประกาศให้ชาวบ้านหลบอยู่ในบ้าน ขณะที่พวกเขาออกตามล่าเสือหนุ่มที่หลุดออกมาในเมืองเล็กๆ ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ทางตะวันออกของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ผู้เชี่ยวชาญตรวจดูรอยเท้าของสัตว์ตัวนี้และยืนยันว่านี่เป็นรอยเท้าของเสือ พวกเขาหวังว่าจะจับเป็นเจ้าเสือได้ เจ้าหน้าที่พร้อมปืนยาสลบและเครื่องตรวจจับความร้อนได้ออกค้นหาตัวเจ้าเสือตัวนี้ทั้งบนภาคพื้นดินและใช้เฮลิคอปเตอร์ แต่ก็ยังไม่พบตัว ไม่มีใครทราบว่าเจ้าเสือตัวนี้หลุดมาจากที่ไหน ทว่าเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับดิสนีย์แลนด์ปารีส แต่ทางสวนได้ออกมาปฏิเสธทันทีว่าไม่เคยมีสัตว์ในสวน คณะละครสัตว์ที่เพิ่งจะผ่านทางก็บอกว่าเสือของคณะอยู่ครบทุกตัว เอ๊ คุณล่ะคะ คิดว่าเจ้าเสือตัวเนี้ยมาจากไหน อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ